เรื่องราวยังคงอยู่ในช่วงสงคราม ในฉากสำคัญในวันนี้ก็เป็นการเดินทางมาถึงอโยธยาของพระเจ้าบุเรงนองในสันเพชรปราสาท การเนรมิตฉากที่อลังการสุดๆนี้จึงเกิดขึ้น จะอลังการขนาดไหน เราให้พระสุพรรณกัลยาอย่างอิ๋ว พชรณมนมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าค่ะ
ฉากเรื่องนี้แบบว่ามีความหรูหราอลังการมากๆ แล้วก็เป็นฉากที่สวยงามมากๆ คือทั้งทีมงานทุกคนนะคะ ช่วยกันเซตฉากคือเขามีความละเอียดละอ่อนในการทำฉากแต่ละฉากขึ้นมามากเลยค่ะ
ทั้งฉากท้องพระโรงสันเพชรปราสาทที่สุดแสนจะอลังการ นักแสดงมากมาย นางรำก็มาอย่างยิ่งใหญ่ หรือแม้กระทั่งการเปิดตัวพระสุพรรณกัลยาที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างงดงาม
สำหรับบทของพระสุพรรณกัลยานะคะก็คือจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าถวายตัวนะคะให้กับทางหงสาวดีเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีเลย แล้วเราก็เป็นเด็กแต่ว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ เราต้องทำเพื่อชาติบ้านเมือง พระสุพรรณกัลยาจึงยอมที่จะเสียสละตัวเองเนี่ยเพื่อความเป็นไทยแก่ชาติบ้านเมือง เพื่อที่จะหาวิธีหาหนทางคืนความเป็นไทยให้กับอโยธยาค่ะ
ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทยที่พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ในตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดอะซีรีส์ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่องโมโนทเวนตี้ไนน์